สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Side นะครับ วันนี้นะครับ Counter Side เนี่ยมีการอัปเดตใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ พี่ลุงก็เลยจะมา สรุปให้ฟังนะครับว่า อัปเดตใหม่ในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักนะครับ มีการอัปเดต episode 6เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่นะ ก็จะมี เลจิน่าแมคครีดี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเลจิน่าเนี่ยอยู่ใน Counter Pass นะครับ เป็นตัว support นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัว support ที่มีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ 46,000 นะครับ แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างจะ คล้ายๆกับไควองนะครับ เพราะว่า skill พิเศษเนี่ยสามารถเรียก กำแพงน้ำแข็งขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ เป็นตัวนะครับที่เอาไว้เคาน์เตอร์ทีมจักรกลนั่นเอง ดูจาก skill ติดตัวนะครับ ทุกๆครั้งที่ตัวเลจิน่านะครับเสียพลังชีวิต 25% นะครับ เธอโจมตีเป็นวงกว้างนะครับ ชนศัตรูรอบๆให้ถอยหลังนะครับศัตรูจะเสียความเร็ว และความเร็วในการโจมตี 20% 5 วินะครับ แล้วก็ ค่าเหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าสำหรับทีมจักรกลนะแปลว่าถ้าเกิดจักรกลโดนเนี่ยจะ ทำให้ตัวจักรกลเนี่ยสูญเสียความเร็วนะครับ ความเร็วนี่คือความเร็วในการเดินนะในการเคลื่อนที่นะครับ กับความเร็วในการโจมตี 40% นะโอ้ก็แสดงว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่เลเวล 5 เนี่ยยังลด damage ที่ได้รับนะครับ 30% นาน 5 วินาทีด้วยหลังใช้ skill ติดตัวนะ แล้วก็ damage เนี่ยจะน้อยลง 2 เท่าจากศัตรูจักรกลนะครับ แปลว่า ลด damage 30% เนี่ยถ้าเป็นจักรกลจะเป็นลด 60% นะครับ โอ้โห เป็นตัวที่แบบ ถ้ามีอยู่ในทีมนะครับ ทีมจักรกลก็คือสบายๆเลยนั่นเอง นะครับ แล้วก็กำแพงน้ำแข็งของเลจิน่าเนี่ย stun จักรกลเป็นเวลา 4 วิด้วยนะครับ แล้วก็น้ำแข็งที่เสกขึ้นมาเนี่ย จะบีบให้ศัตรู 2 ตัวที่อยู่รอบๆโจมตีนาน 5 วิด้วยนะ ยั่วยุด้วยนะครับโหอย่างดีนะ แล้วก็การ up level skill ของกำแพงน้ำแข็งจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตของน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ที่เลเวล5เนี่ย กำแพงน้ำแข็งจะสร้าง barrier นะครับ 10% ให้กับ พันธมิตรที่อยู่รอบๆกำแพงน้ำแข็งด้วยนะโหเป็นไงอย่างดีนะครับ skill ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นเรียกหนามน้ำแข็งนะครับสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับศัตรูจะเสียความเร็วและพลังโจมตี 15% นาน 14 วินาทีนะครับ โดยรวมแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว support ที่เป็นสาย debuff นะ แล้วก็สามารถยืนชนยืนแทงได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยเป็นจักรกลน่ะ ก็จะ debuff แรงขึ้นเป็น2เท่านะครับโหเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ดีใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะมี skin นะครับพิเศษของตัวเลจิน่าด้วยนะนั่นก็คือ skin Succubus นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลย นะครับ ส่วนตัว Awake นะครับที่มาใหม่วันนี้นะครับก็เป็น Codex ยูนานะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะถึงความรุนแรงของ Codex ยูนานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัว SSR นะครับตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นไนเอลนะครับไนเอลบูสตีลนะ ซึ่งไนเอลบูสตีลเนี่ยเป็นสายคลาสปะทะนะครับ โจมตีภาคพื้นดินนะครับพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 47,000 นะครับพลังโจมตี 4,700 ถือว่าเป็นสายปะทะ ประเภท ออกแนวโจมตีนะครับพลังป้องกันอยู่ที่600นะหลบหลีกอยู่ที่600เช่นเดียวกันนะครับ มีค่า critical ที่อยู่ที่760นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะ โอเคครับข้อดีของไนเอลบูสตีลนะครับก็คือการโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะโจมตี เป้าหมาย2เป้าหมายนะครับอันนี้คือข้อดีนะ เรามาดู skill ติดตัวกันนะครับ skill ติดตัวเนี่ยทุกๆครั้งที่โจมตีพื้นฐาน4ครั้งนะครับ ก็จะโจมตีเสริมพลัง1ครั้งการโจมตีเสริมพลังเนี่ยจะทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ถ้ามีหน่วยรบใดๆในสนามรบตายลงนะ แปลว่าไม่ว่าใครจะตายจะเป็นฝั่งนู้นหรือฝั่งเรานะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของ ไนเอลขึ้น 50% นะครับโอ้โห เป็น buff ที่โหดมากเลยนะ ซึ่งความเร็วการโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้นนาน5วินะครับ แล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยเวลา up level เนี่ยเพิ่มความต้านทาน damage นะครับรวมแล้ว 8% นะ แล้วก็พออัพเต็มเลเวล5เนี่ย จะเพิ่ม damage ของการโจมตีเสริมพลังนะครับตามสัดส่วนของพลังชีวิตที่ลดลงด้วยนะโดยเพิ่มได้ถึง 75% เลยนะครับ การโจมตีด้วย skill พิเศษก็นับด้วยนะครับ skill พิเศษก็คือท่านี้นะครับ ถ้า skill พิเศษของไนเอลเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็สร้าง damage วงกว้างนะครับเมื่อสัมผัสศัตรูตัวแรกที่ขวางทาง นะครับจากนั้นเนี่ยจะปิดผนึก skill ของเป้าหมายที่รับผลกระทบนาน6วิ แปลว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ6วินาที นะครับ skill นี้มีเป้าหมายหวังผล3ตัวนะครับ แล้วก็พออัพเต็มเลเวล5เนี่ยหลังใช้ skill จะต้าน damage ของการโจมตีพื้นฐานได้2ครั้งนะครับ ก็แปลว่าจะเป็นอมตะ 2การโจมตีนะครับดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ว่า ก็ถือว่า ช่วยลด damage ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเจอโจมตีหนักๆ นะครับแล้วก็ cooldown ของ skill นี้ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ22วิเท่านั้นเอง skill ท่าไม้ตายนะครับเป็นการสร้าง damage วงกว้างใส่เป้าหมายแล้วก็รอบๆเป้าหมายนะครับ โดยเมื่ออัพเต็มเลเวล5นะหลังใช้ skill ทำให้ศัตรูทั้งหมดตาบอดนาน4วิด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า skill หลายอย่างเนี่ยจะมีวงเล็บว่าไม่รวมบอสนะครับถ้าไม่รวมบอสเนี่ยแปลว่าไนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าใช้ได้ดีใน PVP นะครับแต่ใน PVE เนี่ย debuff ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่รวมถึงบอสด้วยนะครับเพราะงั้นเรียกว่า เป็นตัวละครที่ เป็นสายปะทะที่ทำ damage ได้ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ โหสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็ น่ารับไปพิจารณานะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ บิวได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า ตัวละครเนี่ยได้ buff พลังความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเพิ่มอยู่แล้ว นะครับ เน้นใส่ item นะครับแล้วก็เครื่องสวมใส่นะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีไปเลยก็น่าจะค่อนข้างดีนะ แล้วก็ตัวไนเอลเนี่ยใช้ point ในการเรียก4 point นะครับ เอาละครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็การอัปเดตใหม่เนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าพี่ลุงเนี่ยมาแนะนำนะครับ ให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับได้เห็นได้ดูกันก่อนก่อนที่จะไปเล่นแล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆกับน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะยังทำงานกันอยู่นะครับ อาจจะยังทำงานกันอยู่นะครับหรือว่าอาจจะเรียนอยู่นะครับก็เลยยังไม่มีเวลาเข้าเล่นเกมนะครับเอาเป็นว่าเรายั่วน้ำลายกันไปตอนนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเจอกันนะครับตอน 3 ทุ่มกว่าๆกับ live ของพี่ลุงใจดีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับบ๊ายบาย